กูลิโกะสำหรับทุกคนในครอบครัว มาม่าเส้นหมี่หมูตุ๋นความอร่อยที่ไปกันได้สวย ใหม่โออิชิขวดแก้ว กินกับอาหารร้านไหนก็เข้ากันเข้ากัน ไทยประกันชีวิตดูแลคุณตลอดไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับ กับรายการ Chris Delivery
คุณผู้ชมคะเราชอบชอบเลยค่ะที่จะเสิร์ฟภาษาอังกฤษร้อนๆไปถึงบ้านคุณผู้ชมทุกคืนวันศุกร์
สามทุ่มสิบนาทีช่องห้าปีเจ็ดแล้วจ้านี่บอกเองให้ใครรู้รู้ไหม
ครับ
ใครคะ
บอกให้กับน้องๆในห้องส่งของเรานะครับน้องๆจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี
ค่ะ นี่ใช
แต่ที่สำคัญแข
่
ครับ
กรับเชิญในวันนี้เนี่ยนะฮะในเจ็ดปีของเราเขามาครั้งนี้ไม่เข็ด
ครับ
ใช่
ใช่ครับ
น้องลิเดีย สวัสดีครับน้องลิเดียครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
อืมคิดถึงนะเนี่ย
ใช่ครับ
มาคราวนี้หลายคนถามบอกว่าเมื่อไหร่จะมีงานเพลงใหม่ๆให้เราได้ฟังกัน
ใช่ครับ
ก็ที่ผ่านมาก็ปล่อยเพลงเธอไม่ยอมปล่อยหรือฉันไม่ยอมไปกับทาง A-Time ไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่
Club Friday นะคะ
เดี๋ยวนะคุณปล่อยเพลงที่ไม่ปล่อยมาแล้วนะฮะ
ชื่อเพลงไม่
ชื่อเพลงเขาค่ะ
อ๋ออ๋อ
ชื่อเพลงคือเธอไม่ยอมปล่อยหรือฉันไม่ยอมไปแล้วก็
อ๋ อ
เดี๋ยวหลังจากนี้ก็อาจจะมีเป็นแบบซิงเกิลหรือไม่ก็เป็นเพลงประกอบละคร
ใช่แต่เดี๋ยวก่อนเรื่อง soap opera ครับ หลายคนก็ถามกันมานะว่า
ค่ะ
soap opera คือละครเนี่ยนะฮะ ที่คุณเล่นเนี่ยคุณเล่นไปแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหมฮะ
ค่ะ โหเขาชอบมาก
ใช่ค่ะ
อืม
ระบำดวง
ระบำดวงดาว
ดวงดาว
และปีนี้จะมีอีกไหมฮะ
ค่ะ ปีนี้เดี๋ยวจะเปิดกล้องเร็วๆนี้แล้วค่ะ
เรื่องอะไรเรื่องอะไรยังไงฮะ
ว้าว เยี่ยม
ตอนนี้ confidential ค่ะ
อ๋อ confidential ก็คือขอให้มีความมั่นใจอย่างนี้นะครับ
Confidential
ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ confidential แปลว่าของลับ
ความลับความลับ
ไม่ของลับที่ออกไม่ได้ไง
แล้วถ้าความมั่นใจคือ
เออ confident เฉยๆ
อ๋อถ้ามีเชี่ยวเติมมานี่แปลว่าความลับเลยนะฮะ
ใช่ครับ ก็แปลว่าความลับนั่นเองนะฮะเอาละครับ คุณผู้ชมครับทางงานนี้นะครับ เดี๋ยวช่วงหน้า Speak Out นะครับ น้องลิเดียจะกลับมาเล่นละครกับเราเป็นครั้งที่สองนะครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เราไปดูช่วง Go Out กันก่อนครับ โอ้ สวัสดีนะครับผม วันนี้นะครับผมไม่ใช่ติ๊กเจษฎาพรมาทำรายการ Navigator นะครับผม แต่วันนี้นะครับมาตะเบะหรือมา salute นะครับ salute คือการตะเบะสักหนึ่งครั้งนะครับเพราะรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ เพราะข้างหลังเราเนี่ยนะครับก็คือเรือรบนะครับอเมริกันนั่นเองฮะโอ้โหสุดยอดเลยนะฮะซึ่งเรือรบลำนี้นะครับมีนามว่า the U S S Midway ครับ ถ้ามาเมืองซานดิเอโกนะครับเรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์อย่างนึงครับที่ต้องมาชมนะฮะ หลายคนถามว่าอ้าวเดี๋ยวเขาต้องไปรบไม่ใช่เหรอครับเนี่ยไม่ใช่ครับ เรือลำนี้นะครับเขาเลิกรบแล้วครับ ก็คือ it's a retired warship นั่นเองครับ warship ก็คือเรือรบใช่ไหมครับ ส่วน retired ก็แปลว่าเหมือนเกษียณแล้วคือจบแล้วนั่นเองนะฮะ แล้วเรือลำนี้เนี่ยนะครับไม่ได้เป็นเรือธรรมดานะฮะ จะเห็นได้นะครับว่าข้างบนเนี่ยนะครับจะมีนี่นะฮะมีเครื่องบินก็คือ airplanes นะครับเพราะว่าเรือลำนี้นะครับไม่ได้เป็น warship ธรรมดาครับแต่เป็น an aircraft carrier ครับ aircraft ก็คือนะครับก็คือยานพาหนะที่สามารถบินได้นะฮะส่วนคำว่า carrier เนี่ยนะครับก็อีกเป็นอีกหนึ่งคำนะครับที่หลายคนนั้นชอบสลับสับสนนะครับเพราะจะมีอยู่สองคำก็คือคำว่า carrier C A R R I E R carrier เนี่ยนะครับก็จะแปลว่ายานพาหนะที่สามารถขนของไปได้นั่นแหละครับหรือจะแปลว่าพาหะนำโรคก็ได้ครับนั่นแหละครับซึ่งหลายคนเนี่ยชอบไปสลับออกเสียงกับคำว่าอาชีพคำว่าอาชีพมันคือ career นะครับผม career มันคืออาชีพ บางคนนะครับไปบอกว่า I have a carrier ฉันเป็นพาหะหรือฉันมีพาหะอ้าวฝรั่งงงฮะอันนี้จะมาทำงานมีอาชีพหรือว่าไม่สบายกันแน่ครับดังนั้นอย่าลืมนะครับยานพาหนะที่ขนของได้ หรือจะเป็นพาหะนะฮะนำโรค ออกเสียงว่า carrier แต่ถ้าเป็นอาชีพก็คือ career นั่นเองครับโอ้